อยากกินปูเยอะๆอ่ะทำไงดี ลงไปจับเองเด้ <laughs> อาสาพาไปหลง EP นี้นะครับเรือเล็กควรต้องออกจากฝั่งครับเหมาเรือปูลงเรือประมงท้องถิ่นลำจ้อยจับได้แค่ไหนเอาไปให้หมดกุ้งหอยปูปลาอาม่าอากงอาอึมไม่เกี่ยว <laughs> และถ้าเจอปูไข่นอกกระดองเราต้องเอาไปฝากที่ธนาคารปูด้วยป่ะที่รักไปกินปูกัน Brother Printer Multifunction Ink Tank รุ่น DCP T820 DW โอ้โห เดี๋ยวนี้นวัตกรรมปรินเตอร์ของ Brother เนี่ยไปกันใหญ่แล้วคุณ เครื่องนี้เป็น Ink Tank ที่ปริ้นได้ทั้งเอกสาร ปริ้นภาพ ถ่ายเอกสารแล้วก็สแกน ปริ้นเร็วแล้วก็เงียบมากๆ ที่สำคัญรูปที่ปริ้นออกมาเนี่ย สวยอย่างกับของจริง ประกาศมายืนรอที่ท่าเรือได้เลย ตอนนี้เรือประมงลำจ้อยกำลังมารับคนดูอาสาพาไปหลงที่สะพานท่าเทียบเรือกลุ่มประมงบางเสร่อ่ะตรงนี้อยู่จังหวัด chonburi นะลืมบอก คนแถวนี้เขาทำประมงพื้นบ้านกัน นี่รถของลุงเนี่ยเรียกว่าบรรเลงโมบิลนะเดี๋ยวลุงจะพาไปหาไต้กงเรือ การออกเรือกับไต้กงเนี่ยเราจะต้องตื่นแต่เช้าเลยนะครับตี 5 6 โมงอะไรแบบนั้นเลยแหละครับนั่งรถผ่านบางเสร่เนี่ยทะเลน่าเล่นใช้ได้เหมือนกันนะคุณ และนี่คือเรือที่เราจะลงไปจับปูกับเขากันจ้ะก็จะแล่นมารับเราตรงชายหาดดื้อๆแบบนี้เลยโอ้โหเช้ามากพระจันทร์ยังอยู่เลยคุณสวัสดีครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวผมไปกับลูกพี่เหรอครับ
ครับไปเรือแล้ว เอาเรือเข้ามา
ตะลือตกบ้าน ครับเดี๋ยวเราเรียกเขากลับมาไต่ทุนไต่ทองหวานใช้ถึงแล้วไต่มาแล้วเรียกซะเสียงดังพ่อเป็นโทรโข่งแล้วจ้าสวัสดีครับไต่เดี๋ยวขอลงเรือไปด้วยนะครับ
ได้สิแล้วจับน้องไปเป็นอาหารปู ปูมันกำลังหิวนะ
ไต่เขาพูดเล่นนะครับ
พูดจริงทั้งนั้น
และเรือก็ได้ออกจากฝั่ง
เราจะใช้เวลาไปที่จุดวางอวนประมาณ20 นาทีนะ
ไต่ครับไต่นี่แปลว่าอะไรครับ
คนขับเรือก็มีรากศัพท์มาจากภาษาจีนด้วยแหละไตหาหัวจาม
อ๋อตามหาหัวใจนั่นเองนะครับ
และไอ้ธงสีน้ำเงินเนี่ยก็เป็นจุดวางอวนของเรือเราแหละ
ครับ ไต่ครับข้างล่างนี่เป็นอวนของเราหมดเลยเหรอครับ
ใช่ปกติก็จะใช้เครื่องยนต์ลากขึ้นมาลูก
อ๋อแล้วอวนลงไปลึกแค่ไหนครับ
ก็ลงไปสุดถึงท้องทะเล
โอ้โหเคยจับนางเงือกได้ไหมครับเนี่ย
ได้แต่นางเงือกอะเมียลุงเขากินมะม่วงดองเยอะเงือกล้นเลย
ว้าย <laughs> ปกติไต่เขาจะออกมา2 คนนะแล้วก็ใช้เครื่องวันนี้เราจะใช้มือนี่แหละครับค่อยๆสาวขึ้นมาเพราะว่าพวกเราทะลึ่งมากันเยอะเดี๋ยวจะไปโดนคนและอันตรายเนาะดีเลยครับค่อยๆลากขึ้นมานะครับ ปู
โอ้
ปูอะไรปู
ย
ปู
มึงจะตะโกนทำไมอะคนแก่ตกใจอะ
โอ้โหคุณคือมันอวนมันลงไปลึกมากนะแล้วก็มีปูติดขึ้นมาเยอะมากๆตัวที่ผมถืออยู่ชื่อสมพงษ์นะครับเป็นตัวผู้นะครับไปทำสมศรีตัวนี้ท้องนะครับก็เลยไข่นอกกระดองแบบนี้เราทำไม่ถูกนะมีเซ็กไม่ป้องกันได้ยังไงสมศรีเขายังเด็กอยู่เลยท้องก่อนวัยอันควรเนี่ย หนูจะไปฟ้องมูลนิธิปวีณาค่ะ โอ้โห ไม่อดตายแล้วนะครับ มีกุ้งด้วยนะครับ ตัวอย่างใหญ่เลยนะครับ อันนี้คือกุ้งม้าลายหรือว่ากุ้งกุลานะครับ ใหญ่จริง ใหญ่เท่าหน้าเลยอ่ะ โอ้โห ไต้หวันอวนไป5ผืนนะครับผืนละ5เมตรก็ต้องสาวขึ้นมาประมาณ20 เมตรเนี่ยก็จะมี3ไซส์นะครับ ราคาชาวประมงเนี่ยก็กิโลเนี่ย200ถึง400 บาทเอง ได้ไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอแบ่งไปกินนะครับไต
เอาไปกินให้พุงแตกเลย
แต่วันนี้เราจับปูไข่นอกกระดองได้ 4-5 ตัวนะครับ ต้องเอาไปฝากที่ธนาคารปู ซึ่งถ้าเกิดจับปูไข่นอกกระดองได้แล้วไม่เอาไปฝากเนี่ยผิดกฎหมายนะ
และอีกอย่างไอ้ไข่นอกกระดองเนี่ยมันไม่ได้อร่อยนะมันจืด
ขอถ่ายรูปไตหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปปริ้นกับเครื่องปริ้น Brother ครับ บนเรือถ่ายรูปมาเยอะเลยคือสีมันสวยไง เดี๋ยวจะเอาไปปริ้นให้ดู เราได้ปูไข่นอกกระดองมาด้วย เดี๋ยวพาไปฝากที่ธนาคารปูกันก่อนนะครับ
ต้องรีบเลยนะเดี๋ยวมันตายไปแล้ว
ไปครับ เดี๋ยวตายครับ
ธนาคารปูคืออะไรฝากถอนได้ไหมขอกู้ได้ไหม
คนละธนาคารในบ้าเราได้พาน้องทั้งหมดนะครับกลับมาหาน้าบ้านเลงแล้วเดี๋ยวคัดกันว่าตัวไหนไข่นอกกระดองนะเอาก็ใส่กระมังไว้ก่อนนะ เติมน้ำใส่ออกซิเจนอ๋อนี่มันน้องสมศรีที่ท้องก่อนไว้อันควรเนี่ยครับไข่นอกกระดองด้วยดูสิ
ถ้าไข่ปูสีดำเนี่ยแปลว่ามันพร้อมจะฟักเป็นตัวละ
อ๋อแล้วถ้าเกิดไข่คนสีดำล่ะครับ
แปลว่านั่งทับนานไปหน่อยไข่อาจจะขาดออกซิเจน
แล้วผมเพิ่งรู้ว่าไอ้ตู้ปลาใสๆเนี่ยมันมีลูกปูที่เพิ่งฟักออกมาเฮ้ยเยอะมากอะ
ปูเด็ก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 
ปูเด็กทั้งนั้นเลยนะครับน่ารักเชียว รู้เปล่าว่าปูไข่นอกกระดองแค่ตัวเดียวเนี่ยมีไข่300,000 ถึง 700,000 ฟองเลยเว้ยเหมือนปั้มกันครั้งเดียวได้คนทั้งตำบลน่ะ <laughs> แต่ก็มีโอกาสฟักเป็นตัวได้แค่ 1% ของไอ้นั้นก็คือ 3,000 ถึง 7,000 ตัวครับ นี่ไงเราต้องเอามาฝากธนาคารปูให้เขาเพาะพันธุ์อนุบาลปูแล้วก็ปล่อยลงทะเลจะได้มีปูเยอะๆให้เรากินเข้าใจเปล่าอ้าวแล้วนี่แกเป็นตัวผู้อ่ะไม่ได้ไข่นอกกระดองด้วยไปแอบอยู่ในธนาคารปูได้ไงอ่ะ
อย่ากินผมเลยนะครับผมไม่ได้ไข่แต่ผมเป็นคนทำให้คนอื่นไข่ครับ
และเจ้าปูที่ไม่ได้ท้องก็จะมาอยู่ในท้องเราคือในชุมชนเนี่ยมีหลายร้านอาหารนะครับที่เราทำอาหารจากวัตถุดิบของชาวประมงที่เราจับมาได้ วันนี้เราได้ปูมาเยอะเลยครับแล้วเราก็มาที่ร้านป้าอ๋องโอ้ยน่ากินโอ้ยน่ากิน เมนูวันนี้นะครับเป็นของที่เราจับมาได้ทั้งหมดนะครับก็จะมีปูผัดผงกะหรี่ครับปูนึ่งจ้าแล้วก็มีไอ้เจ้ากุ้งที่เราจับมาได้ด้วย ค่อยๆแกะนะครับโอ้โหนี่มันกุ้งใหญ่มากเลยครับเต็มปากเต็มคำอมกันเชียงปูนะนี่จิ้มลงไปหน่อยใส่ปากโอ้ย ดีมากเลยแล้วปูแบบสดๆแบบนี้มันหวานเจี๊ยบเลยคุณเข้ากับน้ำจิ้มseafood เผ็ดจี๊ดจ๊าดไข่เจียวปูที่ปูเยอะกว่าไข่นะครับโอ้ดูดิ แล้วก็ขนมจีนน้ำยาปูที่ปูเยอะกว่าแกงโอ้โห อร่อยมากๆเลยนะครับใครที่อยากกินแบบนี้ก็ไปหาซื้อจากชาวประมงได้นะในช่วงเช้าที่เขาจับสดใหม่ๆเนี่ยเขาขายนะไม่แพงด้วย เป็นการเที่ยวที่ feel ดีมากเลยอะเราได้รู้ว่าเขาจับปูกันยังไง ความเป็นอยู่ของชาวบ้านเป็นยังไง และได้รู้ว่าปูไข่นอกกระดองอ่ะสำคัญขนาดไหน ผมเคยเห็นบางร้านเขาเอามาขายไง แล้วรสชาติมันก็ไม่ได้อร่อย มันจะจืดนึกออกปะปล่อยให้เขาฟักเป็นตัวเฮ้อะเราจะได้มีปูกินกันเยอะๆ วันนี้เราถ่ายรูปเก็บกลับมาเยอะเลยนะครับ หลังๆมาเนี่ย ผมพยายามจะไม่เก็บรูปเป็นไฟล์ดิจิตอลแต่ว่าจะปริ้นออกมา แล้วแปะไว้ที่ใดที่หนึ่งของมุมห้องให้เห็นได้ง่ายที่สุด และนี่คือปรินเตอร์ multifunction Ink Tank ที่เยี่ยมยอดที่สุด Brother DCP T820DW ปริ้นสแกนถ่ายเอกสารนะ ปริ้นเร็วมากแล้วก็เงียบมาก พิมพ์ง่ายมากเลยนะครับ ได้ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็สมาร์ทโฟนเว้ย แค่โหลดแอป Brother iPrint and Scan เนี่ย ใช้สมาร์ทโฟนปริ้นได้เหมือนกัน และรุ่นนี้เติมหมึกง่ายมากเสียบหมึกไว้ที่ช่องเติมรอ1นาที พอมันเต็มปุ๊บ มันจะหยุดให้ปั๊บเลย ไม่ต้องกลัวมือเลอะ และเครื่องพิมพ์ Ink Tank Series ของ Brother ก็มีให้เลือกอีกหลายรุ่นเลย เข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่นี่ หรือว่า Facebook Brother Thailand ก็ได้นะจ๊ะ ตอบโจทย์ทุกออฟฟิศแล้วก็ตอบโจทย์ผมด้วย ภาพปริ้นออกมาสีดีมาก คมชัดมาก ภาพถ่ายคือความทรงจำ อย่าเก็บความทรงจำนั้นไว้เป็นแค่ไฟล์ ปริ้นออกมา แปะไว้สักมุมของห้อง เห็นเมื่อไหร่ก็กลับไปมีความสุขเหมือนในความทรงจำนั้นอีกครั้ง